ปูเสื่อรอกันเลยนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท นายกเตรียมแถลงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ พร้อมประกาศวันลงทะเบียน ใครรออยู่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2567 ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีประโยชน์กดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะถือมาเป็นคลิปวิดีโอที่ตอบคอมเมนต์นี้นะคะยายคนนี้เกาะกระแสแต่กับเงินรัฐบาลทุกคลิป หาความจริงได้สักคลิปไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อุตส่าห์เสียเวลาคอมเมนต์นะคะ ซึ่งโปรไฟล์เขานะคะเขาก็ทำเขาเรียกอะไรเป็นครีเอเตอร์หรือว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์เหมือนกันก็ไม่น่าจะมา คอมเมนต์ว่ากันแบบนี้นะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ป้านาคนไหนที่กำลังรอคอยสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ คลังก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสิ้นเดือนกรกฎาคม 67 นี้นะคะ แล้วก็จะแถลงประกาศเปิดลงทะเบียนนะคะสำหรับการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอีกด้วยนะคะ ซึ่งนายจุลพันธ์นะคะก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังค่ะก็มีการระบุนะว่าภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการแถลงจากนายกรัฐมนตรีนะคะ จะมาแถลงกันเองเลยนะคะ ส่วนความคืบหน้าหลังการประชุมคณะอนุกรรมการครั้งนี้นะคะเขาก็จะโฟกัสไปที่การลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไม่มีมือถือนะคะ ก็จะมีทางเลือกให้กับคนกลุ่มนี้ยังไงต่อเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่ง บางคนนะคะไม่มีสมาร์ทโฟน บางคนมีโทรศัพท์มือถือนะ แต่เป็นปุ่มกดธรรมดานะคะ ก็สามารถใช้รหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ผ่าน OTP นั่นเองนะทุกคน ถ้าหากใครไม่มีโทรศัพท์เลยเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนเพื่อใช้บัตรประชาชนแทนได้ ก็จะเหมือนโครงการอื่นๆที่ทางรัฐบาลนั้นนะคะ ออกนโยบายมานั่นเองค่ะ จะมีการลงพื้นที่นะคะ เพื่อเปิดรับลงทะเบียนให้กับประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะ เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถทั้งลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลได้นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคนมาบอกว่าเธอบ่มีโทรศัพท์ เธอบ่มีแอปทางรัฐเธอก็สิบ่ได้เงินดิจิทัล อันนี้อย่าไปเชื่อเด้อนะคะ ไม่ต้องหลงเชื่อนะคะทุกคนนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับพี่ป้านาทุกคนที่ไม่มีโทรศัพท์ได้ฟังกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของสินค้าที่ไม่เข้าข่ายใช้สิทธิ์ตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีการพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นสินค้านำเข้า นะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมไปถึงปุ๋ยและยาฆ่าแมลงด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็คือซื้อไม่ได้นะคะ แน่นอนนั่นเอง แต่จะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์นั้นจะเป็นคนออกมาแถลงเองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวประกาศเพิ่มเติมเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะสำหรับใครที่กำลังรอโครงการแจกเงินดิจิทัลอยู่ก็ปักหมุดรอลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอัปเดตเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ป้านาอาทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ